แม่งเกมว่ะ
รอบนี้สีส้มมาแน่ เทาเทาเอาเทาอันนี้คู่ต่อสู้คู่ต่อสู้นี่ดูพี่บอลนะครับ
สีส้มฮะ
พี่บอลช่องยูของพี่บอลนะครับ
บอลทุรันครับ
บอลทุรันเดี๋ยวขึ้นให้ครับ เอาระหว่างสีส้มกับสีเทาจะเริ่มกันแล้วสักพักสีน้ำเงินชนะงงเลย
เรียบร้อยเลย
ครับ ทีมน้อยชนะนะ เจ๊สีอะไรอ่ะ เจ๊สีอะไรอ่ะ ข้อมือสีอะไรอ่ะ เอาไม่เห็นใส่ผ้า ใส่ด้วยดิมาเป็นทีม เสื้อแจกเป็นทีมนะถ้าทั้งทีม ครับ
วางที่พื้นวางที่พื้นแล้วเอาหน้าเข้ามาเอาหน้าเข้ามา
Almost anything. Serious girl, I don't play no games. I wanna take you out, freak you out, bust my gun and take the charge as long as you
ขอบคุณที่ให้โอกาสและร่วมงานกันในวันนี้นะครับ การที่เป็น partner กับ Teamseuxphen ผ่านการ train และการวิ่งในวันนี้ ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับไนกี้ และเป็นเรื่องน่ายินดีที่ทำให้ Nike Member สามารถเข้าถึงการ train ในครั้งนี้ได้นะครับ ฝากบอกต่อเพื่อนทุกคน นะครับที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของทีมไนกี้ กับประสบการณ์
And you gon' make that sound from all the things you do. Take a break as we escape to my Decatur love. Girl, you're wet as a dream and I'm ready to break you off. I switched up my routine to something you never seen. Scream, scream, all night long. When I look into your eyes, I know it's real. My whole life trying to find a way to show you how I feel. You're the only one on my mind, and you know the deal. Make you feel alright, girl, you know I will. I wanna take you out, freak you out, bust my gun and take the charge as long as you say my name. Every time I break you off, girl, I'll give you what you want. 'Cause your love is all I need. I'ma turn you on, and all the things I do. Girl, you made for me. 'Cause your love is all I need. And you gon' make that.
เนื้อผ้าอะไร
นายพิษอะไรนายพิษอันนี้อะไรนี่เรียกว่าอะไร
โอ้โห
ชื่ออะไรวะเดี๋ยวก่อน ผู้ชาย รวมกัน15แล้ว15ยี่ห้อนี้แหละไนกี้ แล้วก็อะไรสัญลักษณ์อะไรไนกี้โปโต
โอ้ยทีมนี้โคตรคึกเลยอ่ะทีมเนี้ย
ขอแหบ
ยากเหมือนกันนะพี่ยากอ่ะยาก
ห้ามออกเสียงห้ามออกเสียง
โอ้โหนี่โคตรยาก
Air Zoom Structure 2 4 4 อ่ะ Air Zoom Structure 24ได้ไหม
ได้ไหม
24
ต่างกันตรงไหนครับเนี่ย
Tempo Next Air Zoom Tempo Next รุ่น X อะไรวะ รุ่น V V V Budget
เฮ้ย บ้า
อะไรวะ อ๋อ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ โอ้รู้แล้ว
เบอร์7
อะไรฟิวฟิว
No speak, just follow. Some tricks sitting up my sleeve at the magic.
ถ้าเรามานี่เราจับเต้นก่อน
โอ้โหลายพิกรรมเหรอ
ละลายพฤติกรรมจับเต้นก่อนเลย
เอาอีกแกเราอ่ะ
ไม่ให้คะแนนนะให้เต้นก่อน
แค่เห็นรู้ก็รู้ใช่ไหมว่าใคร น้องใส่คะแนนเยอะๆนะคะ
อ่า
Freak you out, bust my gun and take the charge as long as you say my name. Every time I break you off, girl, I'll give you what you want. 'Cause your love.
ไม่โดนหัวเข่าแน่นอนครับเอาดันออกให้เยอะนิดนึงครับแรงลงให้เต็มเท้านะครับ ขึ้นลงนับหนึ่งนะครับผม30 วิด้วยกันนะครับโอเค
หมายถึงว่า30วิเราทำไปเรื่อยๆได้เท่าไหร่ก็
ใช่ครับเราจะมีกรรมการครับโอเค
'Cause your love is all I need, and you gon' make that sound from all the things you do. Take a break as we escape to my Decatur.
นิดเดียว
เอาทำไมคุณไม่ทำอ่ะ
นิดเดียว โอเค
เอ้ย
5 4 3ไปครับ เอา ขยับนะเราจะตัดแต้มแน่นอน นั่นแหละ กล้องมาแล้วกล้องมาได้แก้วลันปัดลันปัดลันปัด ยังไม่หมดเวลายังไม่หมดยังไม่หมด เออ ไอ้เหยียบไม่มีใครเหยียบโดนตัดแต้มนะ
แขนด้วยครับแขน ด้วย ต่อไปเข่าสูง ครับเข่าขนานกับพื้นนะครับ เข่าขึ้นมาขนานกับพื้นเลย
โอ้โหไม่ทันว่ะ พอมา
เดี๋ยวให้แบ่งกันได้
ไม่ได้ตัวเดียวแล้วก็
ได้กันละคืนนี้
สวัสดีค่ะชื่อพิมนะคะ อย่าลืมมาวิ่งกับเสือเผ่นนะคะ
แม่งเกมว่ะ